สดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงฐิติมานพสิงห์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอภาษาไทยวันละคำ คำว่า สายนที แปลว่า แม่น้ำ ฟังอีกครั้งนะคะ สายนที แปลว่า แม่น้ำ ยกตัวอย่างประโยคเช่น สายนทีคอยหล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเรา ดังนั้นจึงควรช่วยกันดูแล ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มีคำใกล้เคียงเยอะหลายคำแล้วหลายคนใกล้ๆ แล้วเดี๋ยวนะครับคุณครูเบมิกานะครับจะจะมาให้ความรู้นะครับ นิดเดียว
ค่ะนะคะพอดีครูจะมาประชาสัมพันธ์นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ครูแจ้งไว้นะคะว่าวันนี้นะคะจะมีร้านค้ามารับซื้อขยะ นะคะครูก็ขอเปลี่ยนกำหนดการเป็นอาทิตย์หน้าเพราะว่า ครูไม่มั่นใจว่าช่วงบ่ายเนี่ยฝนจะตกไหม นะคะแล้วก็ถุงนมนะคะอาทิตย์นี้งดก่อนนะคะเพราะว่ามันมันแฉะ อาทิตย์หน้าอาทิตย์สุดท้ายก็แล้วกันนะคะก็ยังเก็บถุงนมก็คือวันอังคารกับวันศุกร์